เคยได้ยินคำว่า SDGs กันไหมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆ เนาะ มันคือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ พูดง่ายๆ ก็คือเป็นแผนที่ของโลกเลย ที่จะพาเราทุกคนไปสู่อนาคตที่ดีกว่านั่นเอง ทีนี้เป้าหมายที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด 17 ข้อครับ ใช่ครับ 17 ข้อ ฟังแค่นี้ก็อาจจะรู้สึกแล้วว่า โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย และพอเรามาเห็นภาพนี้ที่มีเป้าหมายทั้ง 17 ข้ออัดแน่นอยู่ด้วยกัน โอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ มันดูเยอะ ดูซับซ้อนไปหมด จนแบบไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นล่ะ เป็นวิธีที่ช่วยให้เรามองภาพรวมทั้งหมดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย น่าสนใจไหมครับ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือกุญแจสำคัญของเราครับ กรอบแนวคิด 5P นั่นเอง มันเป็นเหมือนเครื่องมือสุดเจ๋งเลยนะ ที่จะมาย่อยเป้าหมายทั้ง 17 ข้อที่ดูวุ่นวายเนี่ย ให้เหลือแค่ 5 กลุ่มหลักๆ เท่านั้นเองครับ ทำให้เราจำง่าย เข้าใจง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลย และ 5 กลุ่มที่ว่าก็คือ People, Planet, Prosperity, Peace และ Partnership เป็นไงครับ ฟังดูจำง่ายกว่า 17 ข้อเยอะเลยใช่ไหมล่ะ โอเคครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า มาถอดรหัสเจ้า 5P นี้กัน ว่าจริงๆ แล้วแต่ละ P เนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ มาเริ่มกันที่ P ตัวแรกเลยครับ People หรือก็คือ ผู้คน หัวใจหลักของกลุ่มนี้ก็คือเรื่องของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละครับ คือเราจะทำยังไงให้ทุกคนหลุดพ้นจากความยากจน ความหิวโหย มีสุขภาพที่ดี ได้รับการศึกษาดีๆ และที่สำคัญคือ มีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและเท่าเทียมกันครับ ที่ 2 Planet หรือโลกของเราครับ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวเลยนะ คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการปกป้องบ้านของเราใบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งน้ำสะอาด ทะเล ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการรับมือกับภาวะโลกร้อน เพื่อส่งต่อโลกที่ดีให้กับคนรุ่นหลังครับ P ที่ 3 คือ prosperity หรือความมั่งคั่งครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะ แต่เป็นการสร้างชีวิตที่รุ่งเรือง ไปพร้อมๆ กับการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนครับ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพลังงานสะอาด เศรษฐกิจ นวัตกรรมใหม่ๆ ไปจนถึงการสร้างเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืน มาถึง P ที่ 4 กันแล้วครับ Peace หรือสันติภาพ อันนี้สำคัญมากๆ เลยนะ เพราะเป้าหมายคือการสร้างสังคมที่สงบสุข ยุติธรรม ให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย ปราศจากความกลัวและความรุนแรงทุกรูปแบบครับ และ P สุดท้ายที่บอกเลยว่าขาดไม่ได้เด็ดขาด Partnership หรือหุ้นส่วนความร่วมมือครับ ลองคิดดูสิครับว่าเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จะสำเร็จได้ยังไง ถ้าทุกคนต่างคนต่างทำ มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั่วโลกนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นจริงขึ้นมาได้ ทีนี้พอเราเข้าใจภาพรวม 5P แล้วคำถามต่อมาที่น่าสนใจมากๆก็คือ แล้วไอ้เป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ระดับโลกพวกนี้ มันมาเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราล่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าหัวใจสำคัญคือการมองให้เห็นว่า SDGs ไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ไกลตัวและแยกจากกัน แต่เป็นเหมือนใยแมงมุมที่เชื่อมโยงกัน และส่งผลกระทบถึงเราทุกคน คือทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าเราหยิบมาแค่เป้าหมายเดียวเลย SDG 4 เรื่องการศึกษาที่มีคุณภาพ พอดูแผนภูมินี้แล้วจะเห็นเลยว่ามันเป็นเหมือนโดมิโนเลยครับ พอดูสิครับ พอคนเราได้รับการศึกษาที่ดีใช่ไหมครับ นี่คือเป้าหมายที่ 4 เขาก็จะมีทักษะมีความรู้ ไปหางานดีๆทำได้ นั่นก็คือเป้าหมายที่ 8 พอมีงานดีๆ ก็มีรายได้ ก็หลุดพ้นจากความยากจนได้ นั่นก็เป้าหมายที่ 1 เลย แล้วมันไม่จบแค่นั้นนะครับ โดยเฉพาะกับผู้หญิงถ้าได้เรียนหนังสือนะ ก็จะช่วยเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ เป้าหมายที่ 5 และที่สำคัญคือ มีความรู้ไปดูแลสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวได้ดีขึ้นอีก เป้าหมายที่ 3 โอ้โห เห็นไหมคะว่ามันโยงกันไปหมดเลยจากจุดเริ่มต้นแค่จุดเดียว แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่านั้นอีกมากๆล่ะ อย่างอาหารมื้อเที่ยงที่เรากิน หรือชุมชนที่เราอยู่ มันเกี่ยวด้วยหรอ เกี่ยวเต็มๆเลยครับ อาหารที่เรากินเหลือในจาน นั่นก็คือเป้าหมายที่ 12 เรื่องการบริโภคอย่างรับผิดชอบ ส่วนปัญหาขยะล้นในชุมชน นั่นก็เป้าหมายที่ 11 เรื่องเมืองที่ยั่งยืนโดยตรงเลยครับ พอเราเห็นปัญหาที่มันใหญ่ระดับโลกแบบนี้ ยอมรับเลยว่าบางทีมันก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะ ว่าเราตัวคนเดียวจะไปทำอะไรได้ แต่ความเข้าใจที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพลังในการลงมือทำ เพราะอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มักจะเริ่มจากจุดเล็กๆเสมอ ลองดูภาพนี้นะครับ จากเป้าหมายระดับโลก อย่างการขจัดความหิวโหย การต่อสู้กับโลกร้อน หรือการส่งเสริมความเท่าเทียม มันถูกย่อยลงมาเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้เดี๋ยวนี้เลย เช่น กินข้าวให้หมดจาน ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ หรือแค่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ง่ายๆ แค่นี้เลย ทุกการกระทำเล็กๆ ของเรานี่แหละครับ ที่สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ การพกขวดน้ำส่วนตัวก็ช่วยลดขยะพลาสติกใช่ไหมครับ นั่นคือ SDG 12 การเลือกใช้รถสาธารณะก็ช่วยลดคาร์บอน นั่น SDG 13 หรือแค่แยกขยะที่บ้านก็ช่วยเรื่องรีไซเคิลกลับมาที่ SDG 12 อีกครั้ง หรือการอุดหนุนร้านค้าแถวบ้านก็เป็นการช่วยเศรษฐกิจชุมชน นั่นก็ SDG 8 เห็นไหมครับว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ เพราะเป้าหมายที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาความยากจนให้หมดไปจากโลกภายในคืนเดียว แต่คือการที่เราแต่ละคนเริ่มต้นด้วยการทำอะไรเล็กๆ ที่มีความหมายสักหนึ่งอย่าง และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันต่อครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าให้เลือกเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง แค่อย่างเดียวก่อน สิ่งนั้นจะเป็นอะไรครับ